ครับผม
สวัสดีครับคริสครับโอ้โห
แวบขึ้นมาอีกรอบ
เมื่อสักครู่พูดคุยกับภรรยาเขาบอกว่าชอบมากสำหรับโชว์นี้
ครับ
นะฮะแล้วคุณเป็นไงบ้างครับต้องถามความรู้สึกเลยได้มาเรียกว่าส่งมอบความสุขเป็นของขวัญปีใหม่
ใช่ครับ
ให้กับแฟนๆที่ SiamParagon แห่งนี้ครับ
เอาความรู้สึกสิงห์ก่อนเลยแล้วกันครับผมก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง
อืม
SiamParagon อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ กล้าพูดเลยว่านี่เป็นเวทีหนึ่งที่ สิงห์มีโอกาสได้ร้องเพลงรัวมากขนาดนี้
อ่า
โอ้
น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งเซอร์ไพรส์เลยเพราะปกติอะสิงห์จะร้องแค่
สองเพลง
เพลงสองเพลงสามเพลงอะไรเงี้ยครับผม
อะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ครับผม
ถือเป็นงานแรกของคริสสิงโตเลยที่เขาให้เวลาเรามาแบบเต็มๆเลยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งชั่วโมงจัดจัดเต็มไปเลยอะไรเงี้ยชอบมากผมชอบมากครับ
เนาะ จริงจริงแล้ว
นี่
ใช่ครับ
คุณ
คนนี้เขายิ้มทั้งห้องอัดเลยคือแบบ
เห็นด้วยนะครับคือคนนี้ยิ้มตลอดแต่ว่าเวลายิ้มทีมีคนยิ้มตามนะฮะ
ชอบ
ครับ
ผมสังเกตอยู่
ผมก็คิดถึงพี่มากเช่นกันนะแหม
จริง จริงคือสิงโตพี่อะผูกพันกับคู่เรามากเลยนะ
ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย
ตอนนั้นอะไม่ได้ไม่ได้คุณต้องอยู่คู่กันคุณต้องอยู่คู่กัน
เออเออเออ
การ comeback ของคุณมันมันดีมากจริงๆตอนนั้นเราเคยมาฉลองสิบห้าปี
ครับ ใช่
SiamParagon ด้วยกัน
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ
สิบเก้าแล้วฮะนี่เพิ่งผ่านสิบเก้ามาก็คือเพิ่งผ่านวันที่เก้า
ไอสิบห้าอยู่ครับ
อ่ะสิบห้าอยู่อ่
สิบห้าอยู่
ใช่
า
ครับดีใจมากๆครับ
อันนี้สิบเก้าแล้ว
ครับ
จริงๆอยากจะบอกว่าดีใจมากๆแล้วก็อยากมีโอกาสได้มาเฉลิมฉลองกับทุกๆคนในวันสิ้นปีทุกปีอยู่แล้วไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะแบบว่าได้
อืม
recap กับแฟนๆว่าหนึ่งปีที่เราเจอกันมาตลอดเรามีเรื่องราวอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับก็ออกมาผ่านเพลงเลยที่เราเรียงกันมาในวันนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม ครับผม อ่าฮะพูดถึง moment อยากให้แชร์นิดหนึ่งเพราะว่านี่ก็เข้าสู่ปลายปีแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ใช่ ฮะ ครับ ครับ
นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ครับทั้งคริสแล้วก็สิงโตมีมี
ครับ
best moment อะไรบ้างอ่า
Best Moment ตอนที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ประกาศว่าสิงโตปราชญากลับมาอยู่ใน จี เอ็ม ที วี
นี่ เห็นด้วยที่สุด
อันนี้คือ best moment ของผมเลย
อ่าฮะ
ใช่เพราะมันเหงามากตอนที่แกไม่อยู่
อ๋อ
นะฮะ
เขาเหงานะสิงโต
ชอบชอบส่งเพื่อนมาไซโคในกลุ่มในกลุ่มไลน์ว่าแบบอุ้ยเนี่ยคิดมันยืนคนเดียวนะอะไรเงี้ยแบบ
ครับ บิวทุกปีปีละหนึ่งครั้ง
บิวบิวบิวเก่งบิว
เออ
ใช่หลังๆ
เก่ง
ครับ
ต้องมอมแล้วบิวด้วยฮะ
อืม
ใช่ต้องมอมให้ต้องมอมก่อน
ต้องหม่อมด้วยเหรอ อะไรฮะ
มันจะคุยง่ายขึ้น
อ๋อ
ใช่
มันจะคุยได้ลื่นไหลมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่แล้วพี่สิงห์ล่ะ
ครับ
best moment ของพี่สิงห์อ่ะ
เออสิงโตล่ะสิงโตล่ะ best moment สองพันยี่สิบสี่
เอ อ
ครับ
จริงๆ best moment ของผมเนี่ย เคยเคยบอกแฟนๆหลายคนไปแล้วว่า ชอบจังหวะที่ทุกคนรู้ว่าเรามีซีรีส์คู่กันอ่า
อื ม
เหมือน เหมือนรอคอยกันมานานแสนนาน
ใช่ รอคอยไหมรอคอยไหม เออ
รอใช่ไหมครับงั้นรอต่ออีกหน่อย
อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว
ไม่ได้สิ อีกนิดเดียวใช่ไหม
เอาจริงผมนับถือใจภรรยามากๆนะครับเพราะว่าเกือบสิบปีเนอะ
ครับ อ่าฮะ
สิบปีไหม
ไม่ต้องย้ำก็ได้มั้ง
ประมาณแปดประมาณแปด
เรา
ประมาณแปดปะ
แปดย่างเก้า
แปดปีแปดปี
ประมาณนั้นแหละฮะเราอยู่ด้วยกันมาด้วยซีรีส์หนึ่งเรื่อง
ใช่ อ่าฮะ
ก็คือ โซตัส The Series
คุณปล่อยปีหกศูนย์อ่า
ใช่นานมากแล้วทุกๆคนก็ยังคงอยู่กับเราคอยเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ร่วมลุ้นไปกับเราตลอดว่าเมื่อไหร่เราจะมีผลงานใหม่ออกมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
อืม อืม
ห้าเก้าไม่ใช่หรอ
ห้าเก้าเหรอ ปลายปีของห้าเก้านะฮะ
นั่นหมายความว่ากี่ปีแล้วนะ
ปีนี้หกเจ็ดไง
เจ็ดย่างแปดย่างเก้าคนนั้นตะโกนบอกมา
ก็ประมาณประมาณแปดประมาณแปดถึงเก้าปีโดยประมาณแปดถึงเก้าปีอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น นั่นแหละมันซึ่งมันนานอยู่ดีครับ
นาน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 อยู่
นานอยู่ดีก็เลยขอบคุณทุกๆคนมากที่ยังคอยแบบคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยรอที่พวกเราสองคนจะกลับมามีผลงานด้วยกันอีกเพราะฉะนั้นปีสองพันยี่สิบห้ามีแน่นอนครับ
อ่าฮะ ครับผมรอติดตามชมกันได้เลย
ใช่ ครับ
นะฮะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ใช
ใช่
่
นี่นะครับซึ่งซึ่งพี่อาร์ตอยากจะบอกแบบนี้เราเราเจอกันมันยาวนานมาก
ครับ
แล้วการ comeback ของสิงโตก็กลายเป็น best moment ของทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
มันชัดเจนมากว่าคุณสองคนเนี่ยแตกต่างจากนาฬิกาเพราะนาฬิกาเนี่ยเขาเดินวนแต่คุณสองคนต้องเดินไปด้วยกันนะฮะ
เห็นปะพี่คิดถึงพี่เขาอ่ะ เออ
มันชัดเจนมากมันชัดเจนมากจริงๆครับผม
อ่ะ โอเค ได้พี่
ฮะ
เดี๋ยวผมจัดให้
อ่า อยากเห็นสิงโตจัดนะฮะมีมีมีไหมมีไหมเตรียมมาไหมเตรียมมาไหม
ครับ
เตรียมอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวเขามาเอง
เดี๋ยวมาแน่นอนเดี๋ยวมา
โอ้จังหวะผมมาเดี๋ยว
ใช่
แน่นอน
ผมมา
ใช่
เดี๋ยว
เอง
เป็นเป็นมุกสดมุกสดครับ
มาแน่นอนอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่วัน
ครับผมครับผม
โดยปกติแล้วคริสและสิงโตมี plan หรือมีทริปหรือมีกิจกรรมพิเศษอะไรไหมครับสมมุติถ้าไม่มีงานอ่า
อ่าอ่าซึ่งโดยปกติจะทำงาน
ครับผม
แต่ถ้าถ้าไม่มีงานน่ะผม
อืม
ผมกลับรู้สึกว่าผมอยากอยู่ในที่ที่มันสงบสงบอ่ะคือเราเจอความวุ่นวายมาตลอดอะไรเงี้ยเราเจอผู้คนมากมายตลอดบางครั้งเราก็แค่อยากอยู่ในที่ที่มีแต่คนในครอบครัวมีแต่กลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวลาปีใหม่ถ้าเกิดว่างจริงๆก็จะไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
อ่าฮะ อืม อื ม ครับ อ่าฮะ
เรียกเพื่อนๆมาที่บ้าน
อยู่กับเพื่อนไม่ได้สงบเลยขอร้อง
<laughs>
มันมันไม่สงบหรอกอยู่กับเพื่อนอะมันวุ่นวายเสมอแต่ว่าอย่างน้อยเราแบบไม่ต้องวุ่นวายกับการเดินทางไม่ต้องวุ่นวายกับการเจอผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เรียกเพื่อนมาบ้านเรียกพี่สิงห์มาบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ อ่า อืม อืม ครับครับ อ่าฮะมันแบบปล่อยจอยปล่อยใจพักผ่อนกับแบบ
เอ๊ะ
safe zone ของเราอะไรแบบนี้
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เนาะ
ฟังดูทำแม่งทำแม่งนิดนึงนะ
เคยไหม
<laughs> ไม่เขาเขารู้สึกว่าเขาก็ได้ใช้เวลาแบบได้พักจริงๆอะไรแบบนี้
อ่า พี่สิงห์อ่ะ
สิงโตแล้วครับ
อืมปกติแล้วเนี่ยช่วงปีใหม่ plan ผมถ้าไม่ได้ทำงานเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่านอนอยู่บ้านเฉยๆสิ่งที่อยากทำจริงๆนะครับ
อืม ครับครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ถ้าไม่ได้ไปไหนไกลก็บางทีแค่พาพ่อไปกินข้าวช่วงเย็นเฉยๆเพราะพ่อก็เป็นเหมือนกันก็คือไม่ชอบไปที่ที่คนเยอะ
อ่าฮะ อ่
คนเยอะเท่าไหร่
ไม่ชอบไปเที่ยวในช่วงเวลาเทศกาลอย่างเงี้ยครับ
า อืมอืมอืมก็
ครับ
ก็คง
ถือว่า
ไปพาพ่อไปกินข้าวแล้วกลับมานอนบ้าน
อ่าก็ใช้เวลาพักผ่อนกับเพื่อนสนิทของเราจะเป็นคนในครอบครัว
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วถ้าพูดถึงปีใหม่เราก็ต้องนึกถึงของขวัญนะฮะ
ครับ อ่า
อ่าต้องถามคริสสิงโตครับดีวันนี้แฟนๆพีรยาก็มากันเยอะมากๆสมมุติแล้วกันถ้าปีใหม่นี้คริสและสิงโตเข้าไปเลือกช้อปปิ้งใน
ครับ
SiamParagon เลือกของขวัญได้หนึ่งชิ้น มามอบให้กับแฟนๆฮะ
ฮะ
จะเลือกเป็นของขวัญอะไร
สามารถเลือกให้ตัวเองสักชิ้นได้ไหมฮะคือถ้าเลือกให้ตัวเองได้สักชิ้นหนึ่งผมเข้าร้านแรกตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ
ได้ได้ได้ <laughs> ซ้ายมือเลยใช่ไหม
ใช่ผมเข้าซ้ายมือขวามือก็ไม่ติดนะ
ซ้ายมือเลย เอาขวามือก็ได้ขวามือก็ได้
เออ Hermès อยู่ตรงนั้นเองฮะ
ครับ ถูกด้านนี้ก็หลุยส์วิตตองนะ
นะ
โอเค
ถ้าเลือกให้แฟนๆเลือกให้แฟนๆจริงๆอ่ะค่าสุขภาพสามารถซื้อได้ผมอยากซื้อพวกเขานะ
อืม อ่า
เพราะเพราะผมกลับรู้สึกว่า
ได้ครับมีสุขภาพมากมายขายใน SiamParagon
ใช่ไม่ว่าจะเป็นยาพารา ยาแก้ไอ
<laughs> ไม่สิมันคือการดูแลสุขภาพแบบแบบการกินการนอนการพักผ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะจริงแฟนคลับของเราเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่เราทราบๆกันก็คือเราอยู่กันมานานมากๆแล้วบางคนเริ่มมีปัญหาเรื่องข้อหัวเข่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับผม
ใช่บางคนเริ่มมีปัญหาเรื่องการปวดหลังอะไรเงี้ย
อ่า
บูลลี่แล้วบูลลี่อีก
เธอบอกฉันแรงมันไม่ใช่เรื่องจริงว่างั้นสิ อ๋ออ่าโอเคเอาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะครับก็จริงๆแล้วของช้อปปิ้งมีมากมายใน SiamParagon เลย
อืม ครับ
ผมว่าผมอยากให้พวกเขามีโอกาสได้เลือกสิ่งที่พวกเขาชอบเองแต่ผมขอเป็นส่วนลดให้แฟนๆผมได้ไหม
อืม อ่า
อ๋อ
อ่า
จัดให้เลยเพราะตอนนี้ก็ลดกันสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
ใช่ไปช็อปกันได้
โอ้ยดีจังเลย
ทำไมไม่แจกผมฟรีเลยล่ะครับ
อุ้ยอีกนิดเดียวก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ใช่อีกนิดเดียวก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแสดงว่าแบบเขาใจดีมากจริงๆครับใช่ครับผม
อีกนิดเดียวก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ครับผม อ่าฮะอ่ะ
พี่สิงห์
แต่จริงๆต่อให้เป็นส่วนลดนะ
อืม
เราก็เอานะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการจะให้ของใครสักคนเราไม่เกี่ยงมูลค่า
อ๋อ
นะ
มันคุณค่ามันเกิดตั้งแต่ที่เราตั้งใจมอบให้แล้ว
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมจะเป็นอะไรก็ได้
ใช่ครับ ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะของขวัญปีนี้หาได้ที่ห้างส่วนคนข้างๆหาได้ที่นี่นะครับ
นี่
สุดยอดผมแพ้ว่ะ ผมหาช่องตัดเข้าไม่ได้เลย
<laughs>
ขอให้เราได้เจอกันบ่อยๆพี่
ครับจริงๆดีใจมากแล้วต้องเจอคู่กันแบบนี้ด้วยนะ
ครับ ใช่
เออคิดถึงที่สุดนะครับอ่ะย้ำกันอีกทีหนึ่งเราจะได้ชมเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ครับผมครับผม อ่ะของ เราสองคนก่อนดีกว่า
อือหือ
เป็น The X Morning นะครับผมเพราะ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม
อ่
ครับ
ยังไงก็ได้ชมได้รับชมกันในปี
า
สองพันยี่สิบห้า แน่นอนนะครับผมแต่ว่าอยู่ในช่วงเดือนไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดที่ชัดเจนแบบ
ครับ
อืม
specific อีกทีหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับ
ว้าว
พีเบก้า
พีเบก้านะครับผมเราก็จะเจอกันในปีทำไมส่งมาที่ผมเลย
<laughs>
พีเบก้านะครับเราก็จะเจอกันในในปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับผม
ใช่เป็นคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตที่
ว้าว
สาม คู่
อรหันต์
ที่ ทีมงานได้ยินชื่อแล้วก็จะถอนหายใจนิดนึงอะไร
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
เงี้ย
ก็คือคริสสิงออฟกันเตนิวมีคอนเสิร์ตด้วยกันครับชื่อคอนเสิร์ตพีเบก้านั่นเองใครคิดถึงการอยู่รวมตัวกันของพวกเราก็มาเจอกันได้เดือนมีนาคมปีหน้านะครับ
อืม โอ้โห รับรอง สนุกสนานแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองมีปล่อยเพลงในปีหน้าด้วย
นะครับ อ่า
ใช่ครับปล่อยออกมาเป็นอัลบั้มเลย
อืม
ใช่ครับ
โอ้ย
ฮะจริงป่ะ
อันนี้แน่นอนแล้วอันนี้แน่นอนแล้วใช่ครับใช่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 
เป็นอัลบั้มนะ ว้าว
งั้นก็ขอฝากขอฝากเพลงในปีหน้าด้วยคร
confirm เรียบร้อย
ครับ
ับ
รวมถึงแล้วบทบาทของพี่มากนะครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ภาพยนตร์ของคุณ นะฮะ
ก็ปีหน้าก็จะมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับผมจากทางบ้าน Workpoint ก็คือบ้านของพี่หม่ำนั่นเองครับ
อ่าฮะ นี่
น่ารักมากมากมากฮะ
อ๋อ
ใช่ เป็นพี่มากเวอร์ชั่นตี
เนาะ นี่
ใช่ครับ
รอไปชมกันได้
<laughs> ครับผมรอชมด้วยครับ
เนาะ
ปีหน้าทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับ
ครับสิงโตเป็นไงบ้างได้เห็นได้เห็นอืมยังไง
จริงๆปีหน้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เนาะ
อืมของผมก็มี My Miracle ด้วยครับผม
โอ้
รักจะตาย My Miracle ครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออนในเดือนไหน
นี่
แต่ว่าต้นปีหน้าก็เจอแน่นอนครับผม
ครับ
อ่าฮะ นี่อยากอยากถามสิงโตดึง มีความรู้สึกไงกับการได้ได้รับบทเป็นพี่มากของคริสครับ
เมื่อวันก่อนเหมือนเขาเพิ่งถ่ายซ่อมใช่ปะ
ใช่ใช่มีคิว
อ่าฮะ
ใช
เพิ่ม
อ่า
่ ก็เห็นบอกว่ามีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่มัมอะไรเงี้ยก็เขาเคยมาแบบบอกให้ฟังว่า
อืมอืม
โหพอพวกเจอพวกพี่หม่ำที่แบบเขาเล่นมุกเขาเล่นอะไรต่างๆ
อ๋อ
ที่มันเป็นแบบ ศาสตร์ของแกอะไรเงี้ยเขาเก่งมากแล้วแบบอยากเล่นได้แบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยใช่
อืมอืม เนาะ
คือจริงๆคือชอบพวกพี่ๆทั้งสามคนมากพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ คนนี้มาครบเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็เขาเขาไม่ได้ร่วมงานในแง่ภาพยนตร์ด้วยกันมานานมากแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ครับก็จะมาที่เรื่องนี้นี่แหละครับเป็นการกลับมาเจอกลับมารวมตัวกันของพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งด้วย
อืม หม่ำเท่งโด่งครบเลย
โอ้ชอบมากครับครับ
สุดยอดรอติดตามนะแต่ว่านี่คือจะได้ชมในปีหน้าเหมือนกัน
ปีหน้าแน่นอนครับใช่ครับ
อ่านะฮะแต่ว่าสิงโตถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แม่นาคแต่ก็รักพี่มากนะฮะ
เอ๊ะ
ใช่ไหมทุกคน อ่าฮะ
ผมหัวไม่ทันนะขอโทษครับ
โอเค
ผมตามไม่ทันเลยจริงๆ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับชาวพีรยาและก็ทุกๆคนเก็บความประทับใจ
ครับ
moment วันนี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเชิญคริสสิงโตตรงกลางเลยครับเชิญเลยครับโอ้โหวันนี้สนุกมากๆสนุกไหมพีรยา สนุกสุดๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะฝากแฮชแท็กกันด้วยทุกๆ moment เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วคริสสิงโต เย้ เย้ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและส่งใจกับคริสสิงโต ว้าวสนุกมากขอบคุณนะครับน้องๆครับคริสสิงโตครับผมเย้ ส่งเสียงดังๆพี่ระยา ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม ว้าวสนุกมาก